สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ โอ้ ประเดิมเที่ยวแรกงานเหมาโคกใหญ่ ที่แมมมอธ ว้า งานเหมาครับ มาดูว่าจะรอดหรือเปล่านะ คนละขับรถไถครับ กำลังลุ้นอยู่ครับ ว่า <laughs> จะรอดไหมครับ ทำทาง <laughs> เออ เต็มแล้ว ดืด โอ้ สบาย มีเนินนิดหน่อย โอ้ สบาย โอ้ ทางนี้แข็งมากเลย รถจารย์ชายครับ ตอนนี้มาสี่คันแล้ว ทางก็น่าจะวิ่งสบายๆ ครับ เพราะว่าแห้งอะไร ที่เทก็น่าจะแห้งแล้วครับ แล้วก็บ่อก็สบายๆ แล้วครับ แจ๋วเลยครับแบบนี้ วันหนึ่งน่าจะได้อยู่ 30 เที่ยว ได้ไหมพี่เหลา ได้อยู่เนาะ 30 เที่ยวเนาะ แป๊บเดียวเต็มอะ ถ้าทางเนี่ย แต่ดินจะพอไหม <laughs> แค่นั้นแหละ รอดูแต่ดินครับ กลัวดินไม่พอนะ เพราะว่า โอ้ ใหญ่เหมือนกันนะครับ ที่เท ทั้งสูงทั้งใหญ่ ไปที่เทเลยพี่ ที่เทเลยบอก ทางอยู่แล้ว ดินหน้าดินเลยนะครับ ฝั่งนั้น โอ้ ถ้าทำที่เอาหัวลงไปกลับข้างล่างได้สบายนะ แต่ว่ามันน่าจะเอาหัวลงไปกลับไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ครับ ข้างล่างมีแต่ขี้ตมกับน้ำนะครับ ถ้าทำที่กลับข้างล่างได้นี่ โอ้ วิ่งคล่องกว่านี้นะครับ อันนี้จะต้องรอรถขึ้นมาถึงจะถอยลงไปได้นะ งานเหมาก็จะใส่แบบล้นๆ หน่อยนะ นิดหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ไม่ได้ใส่ระแนงนะครับ ยิ่งได้เที่ยวน้อย ยิ่งเหลือเยอะนะครับ ได้เที่ยวเยอะ <laughs> เหลือน้อย งานเหมา แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ ถ้าราคาได้ก็เหลือนะครับ บ่อนี้น่าจะได้อยู่ประมาณถึง 1,000 เที่ยวไหม น่าจะถึงนะ ไม่รู้ว่าขุดไปกี่เที่ยวแล้ว น่าจะ 200 แล้วมั้งเนี่ย 100 เที่ยวแล้ว 100-200 เที่ยว ว้า จัดเต็มกล่องเลย เมื่อกี้ลองทางครับ เมื่อกี้หนูลองทาง อันนี้เต็มกล่องของจริงเลยครับ <laughs> เมื่อกี้ลองทางก่อนครับ ใส่ยังไม่เยอะนะ นี่ อันนี้เต็มกล่องเลย และดินนี่หนักด้วย หน้าดิน <laughs> เต็มคาราเบลเลย เกือบหมด โอ้ อู้ เจอหลุมพราง เกือบอยู่ ต่อไปครับ ตาไทย นี่ มาแต่เช้าเลยครับตา ไม่ยอมได้เที่ยวน้อยไปกว่าใคร <laughs> ทางน่าจะอยู่ตัวแล้วครับ วิ่งสบายๆ เลยนะ แต่ก็ต้องรอแต่งไปเรื่อยๆ ครับ แต่รถผมดูทรงแล้วถ้าไม่แต่งตรงนี้นี่น่าจะอยู่แน่นอนเลย <laughs> แข็งเลยครับนี่ จากเมื่อก่อนที่เรามาทำไว้ โอ้โห วิ่งกันเหนื่อยเลยครับ ทางไม่ดีนะ อันนี้ทางแข็งแล้วก็สบายใจขึ้นแล้วครับ วิ่งง่ายขึ้นนะ แล้วก็ที่เทก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ ที่เทสบายๆ แน่นอน ขอแค่แต่งทางตลอดก็วิ่งสบายแล้วครับ ทางในบ่อนะ มีหนืดแค่ตรงนู้นตรงเดียวนะ ตรงที่รถจอด นี่ครับ บ่อเราก็อยู่ติดถนนเลยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ <laughs> ไม่ต้องเข้าไปเอาลึกไกลนะครับ อยู่ติดถนนก็วิ่งขึ้นถนนเลยนะครับ ไม่ต้องคลานเยอะ แต่ว่าจะต้องไปคลานตรงบ้านนั่นหน่อยนะครับ บ้านมีปัญหานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็ฝุ่นเดี๋ยวก็อะไรนะครับ ขนาดขับช้าๆ ยังฝุ่นเลย ขนาดคิดว่าขับแบบไม่มีฝุ่นแล้วนะ ก็ยังฝุ่นครับ เขาก็ยังว่าฝุ่น แต่เราขับไม่มีฝุ่นแล้วนะ คือผมบางทีผมก็คลานเกียร์ 2 ไปแบบช้ามากเลย ก็ยังโดนว่าเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร โอ้ เดินเหยียบลวดหนามอีก ไม่รู้ พี่จะแต่งหรือว่าให้แมคโครแต่ง นะ มันจมแล้วดิ เมื่อกี้เกือบอยู่แล้ว <laughs> นู่นแหละ ตรงที่รถจอดอะ ข้างหน้า ต้องเอาอันนี้แหละ ดินที่ดินดานอะเนาะ หาได้ไหมล่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เดี๋ยวผมไปเอารถก่อนนะครับ